ไอเราไม่ใช่คน ที่ใช่ ที่สุดก็ต้องไป
มาทำไม
ฉันก็ไม่รู้ว่าฉันมาทำไมที่นี่นะ ฉันรู้แค่ว่า ฉันอยากคุยกับใครสักคน ที่เข้าใจฉันอะ ใครสักคน ที่จะตอบได้ว่าฉันเป็นบ้าอะไรอะ แต่ฉันก็ นึกถึงใครไม่ออก นอกจากแก ลาบ นี่ แกว่าฉันเป็นอะไรวะ
เออ พักนี้เสือกลับบ้านเกือบค่ำทุกคืนนะ เขาไปไหนของเขา เอ หรือว่าพันใจอ่อน ยอมให้ลูกไปไหนมาไหนกับแฟนได้แล้ว
แม่เสือเนี่ยไม่ได้ไปกับเยเรียวข้าวหรอกค่ะแต่เขาไปกินข้าวกับเยีย
จริงเหรอโอ้โหดีใจจริงๆเลยที่เธอบังคับลูกได้อีกเรื่องหนึ่งแล้วอ่ะโอ้โห
นี่พี่พิน
ฮะ
หนูไม่ได้บังคับนะ
เหรอ
แต่เสือเนี่ยเขาเต็มใจทำเพื่อแม่
อ๋อ
แต่อย่างว่าพี่คงไม่เข้าใจหรอกนะ พี่เนี่ยไม่มีทั้งลูกไม่มีทั้งผัว
จ้ะ
สวัสดีค่ะคุณแม่คุณยาย
ตา
คุณป้า
มาพอดีเลย <laughs> กำลังคุยกันอยู่ลูก ว่าพักเนี้ยเสือกลับบ้านช้า หนูว่ารู้ไหมลูกว่าเสืออยู่ไหน
พี่พิน
ฮะ
ว่างก็ไปนอนไป
อุ๊ยจะไล่พี่ไปนอนเร็วทำไมฮะพี่เป็นคนไม่มีลูกไม่มีผัวพี่น่ะมีเวลาว่างมากมากมากพอที่อยากจะนั่งดูผู้ใหญ่ทะเลาะกับเด็ก
ข้าวมาหาเสือค่ะ
ยังไม่กลับลูก
เสือยังไม่กลับ
งั้นคุณแม่พอจะรู้ไหมคะว่าเสืออยู่ไหน
อ้าว แล้วทำไมเธอถึงไม่โทรตามหาเสือเขาเองล่ะเก่งนักไม่ใช่เหรอเรื่องตามหาผู้ชายนะ
ข้าวโทรแล้วค่ะ แต่เสือไม่รับ
อ๋อ ปกติเนี่ยเสือเขาแคร์เธอมากไม่ใช่เหรอเอ๊ะทำไมคราวนี้ไม่รับสาย อ๋อหรือว่าอาจจะเป็นเพราะว่าเบื่อ <laughs> มันก็เรื่องปกตินะ มันก็ต้องเบื่ออยู่แล้วของอะไรที่มันได้มาง่ายๆเนี่ย มันก็ไม่มีคุณค่ากับการเสียดายไง คุณแม่คะวันเสาร์นี่หนูว่าเราไปวัดไปหาฤกษ์ทำบุญกันดีไหม เพราะว่าหนูมีความรู้สึกว่าบ้านเราเนี่ยมันกำลังจะหมดเคราะห์
อ๋อ
ระวังนะคะคุณแม่ ระวังจะขวางผิดคน คนที่คุณแม่ไม่เคยคิดจะขวางมันอะ มันอาจจะทำให้ชีวิตเสือพังก็ได้
แต่เท่าที่ฉันสังเกตนะ ตั้งแต่เสือเนี่ยเขาเลิกคบกับเธอ ฉันว่าดูเขามีความสุขขึ้นเยอะนะ
เสือมีความสุขจริงๆ หรือคุณแม่มโนไปเองคะว่าเสือมีความสุข
นี่ฉันเป็นแม่นะฉันรู้ดีว่าลูกฉันรู้สึกยังไง
คุณแม่รู้จักไส้เดือนไหมคะ มองเผินๆอะ มันก็เป็นสัตว์ทั่วไปนะ แต่จริงๆแล้วไส้เดือนอะมันเป็นสัตว์ที่มีสองเพศ มันสามารถเป็นได้ทั้งเพศผู้แล้วก็เพศเมียในเวลาเดียวกัน
ที่เธอจะเป็นบ้าอะไรฮะมาพูดเรื่องไส้เดือนกิ้งกืออะไรฉันฟังฉันไม่อยากฟังละ อ๋อ หรือว่าพอผู้ชายเขาไม่เอาแล้วมันก็เลยเป็นบ้าเสียสติขึ้นมาซะอย่างนั้น
ข้าไม่ได้เสียสติค่ะ แต่ข้ามาเตือนคุณแม่ ให้มองคนที่อยู่รอบๆตัวเสือบ้าง ไม่งั้นน่ะ ถ้าคุณแม่ไม่อยากได้ข้าเป็นลูกสะใภ้ คุณแม่อาจจะได้ลูกเขยแทนก็ได้นะคะ
แล้วคนคนนั้นคือใครอ่ะฮะ ลาบเหรอ โอ๊ยตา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 ยนี่เธออย่าบอกนะ ว่าหลานชายฉันเนี่ยเป็นคู่ตุ๊ดค่ะคุณแม่คู่ตุ๊ดกับลาบอย่างนั้นเหร้อ
โอ ยคุณแม่คะมันไม่มีทางเป็นอย่างนั้นได้หรอก แต่ถ้าสมมุติว่าในโลกเนี่ยมันเหลือแค่คนอยู่สองคนคือเธอกับลาบ ฉันยินดีที่จะรับลาบเป็นลูกเขยมากกว่าจะได้เธอเป็นลูกสะใภ้
ถ้าเกิดวันนั้นขึ้นจริงๆนะคะ คุณแม่จำคำพูดของคุณแม่เอาไว้นะ
ลาเป็นตุ๊ดเหรอ นั่นสิ
คุณแม่คะมันไม่ใช่ค่ะมันไม่มีทางเป็นอย่างนั้นหรอกคุณแม่อย่าไปฟังเด็กปากเสียนั้นพูดจาเพ้อเจ้อใส่ความคนไปอย่างนั้นแหละ เสือกับลาบเป็นผู้ชายค่ะหนูรู้จักลาบพอกับรู้จักกับเสือ แล้วถ้าลาบเป็นอย่างนั้นจริงหนูไม่มีทางจะให้เสือเนี่ยคบกับลาบหรอกค่ะ
เอาข้าวมาตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย
พี่หมูโทรหาเสือได้ยังคะ สรุปเสืออยู่กับหัวหน้าพี่หรือเปล่าอะ
หัวหน้าพี่บอกว่าเสือไม่ได้ไปหาเขาอ่ะ
เสือไม่กลับบ้าน เสือไม่ได้ไปหาหัวหน้าพี่ งั้นก็เหลืออยู่คนเดียวอะ
ใคร ลาบเหรอ
ใช่สิพี่
อุ๊ย อะไรกันเนี่ย ทำไมมาแรงขนาดนี้
แกทำอะไร
เห็นฉันสภาพแบบเนี้ย แกคิดว่าฉันทำอะไรอยู่ล่ะ สวดมนต์เหรอ
อีลาบ
ความจริงเนี่ย แกน่าจะอยากรู้มากกว่านะ ว่าฉันกำลังจะทำกับใคร
ถ้ากูรู้มึงจะทำอะไรกับผัวกูนะ มึงได้รู้จักนรกจากกูแน่อีลาบ
หาไม่เจอ อยู่ตรงไหนเนาะ ถ้าแกกลัวความจริง ฉันว่าแกอย่าเปิดดูเลย ไงล่ะมึง ไหนมั่นหน้าว่าเสือไม่เอากู แล้วมาค้นห้องกูทำไม อ๋อ แปลว่ามึงก็รู้นี่ ว่าเสือไม่ได้ชอบแค่เพศมึง แต่เสือยังมีใจให้เพศกูด้วย
กูไม่ได้กลัวว่าผัวกูจะหวั่นไหวกับมึง แต่กูกลัวว่ามึงอ่ะจะมาหลอกผัวกู เวลาหมามันหิวนะ ขนาดอ้วกมันยังกินได้ แล้วมึงอ่ะหิวผัวกูจนตัวสั่น ใครจะไปรู้ว่ามึงจะทำระยำอะไรได้บ้าง
ที่มึงด่ากูว่าหลอกตัวเอง กูว่าที่กำลังหลอกตัวเองอยู่ไม่ใช่กูแล้วล่ะ ตอนนี้มึงอยู่กับกูแค่สองคน ถ้ามึงจะลองพูดอ้อนวอน และกราบตีนกูสักครั้ง บางทีกูอาจจะเมตตา ปล่อยให้เสือไปนอนกับมึงอีกสักทีสองที ก่อนมึงจะเป็นโรคขาดผู้ชายตาย อะ ลองกราบดูสิ
มึงนี่มั่นหน้าเหลือเกินนะ
กูไม่ได้มั่นแค่หน้าอย่างเดียวนะ แต่กูยังมั่นใจด้วย แต่อย่าถามนะว่าเพราะอะไรกูถึงมั่นใจ เพราะกูคงบอกไม่ได้ มันต้องรอวันโอเพนนิ่ง
ถ้ากูยังอยู่อ่ะ มันจะไม่มีวันนั้นเกิดขึ้น มึงจำใส่สมองควายๆของมึงเอาไว้นะอีลาบ
อ้าวเสือ กลับมาแล้วเหรอลูก เป็นไงไปกินข้าวบ้านเยมาอร่อยไหมลูก
ครับ
เสือเนี่ยเป็นลูกที่ทำให้แม่มีความสุขเสมอนะลูก เพราะฉะนั้นเวลาใครที่มาว่าเสือว่าเสือไปทำอะไรไม่ดี แม่ไม่มีวันเชื่อเด็ดขาดเลย
ใครมาพูดอะไรเรื่องเสือล่ะครับคุณแม่
ช่างหัวมันเถอะลูก ก็แค่พวกคนที่มันมีปม ตัวมันไม่มีความสุขมันเห็นคนอื่นเขามีความสุข มันก็เลยเที่ยวใส่ความคนอื่นเขา
แล้วเขาพูดว่าอะไรบ้างครับ
ช่างมันเถอะลูกก็แม่บอกแล้วไงว่าแม่ไม่สนใจอยู่แล้ว มันจะพูดอะไรก็ช่างมันเพราะแม่ไม่มีวันเชื่ออยู่แล้ว แม่รู้ดีว่าลูกของแม่เนี่ยเป็นยังไง สัญญากับแม่นะลูก ว่าเสือจะเป็นลูกที่ดีของแม่อย่างนี้ตลอดไป เสือจะไม่ทำให้แม่ผิดหวังและเสียใจเด็ดขาด
ถ้างั้นเนี่ยเดี๋ยวเสือขอขึ้นไปอาบน้ำก่อนนะครับ
จ้ะ
เฮ้ย เดินดูทางหน่อยดิ ก้มหน้าก้มตาอะไรขนาดนี้เนี่ย
เสือขอโทษครับพี่หมู
มาไปไหนมาทำไมเพิ่งกลับบ้าน
นี่ฮะ มันเรื่องอะไรของเธอฮะลูกฉันจะไปขึ้นสวรรค์ที่ไหนแล้วมันเกี่ยวอะไรกับเธอฮะ ไปอาบน้ำเถอะลูก
ได้ครับคุณแม่ อยู่เถอะไอ้ลาบ
ฉันกำลังจะให้คำตอบแกไง
คำตอบบ้าอะไรของแกวะ
ก็คำตอบที่แกกำลังรู้สึกอยู่ตอนนี้ มันเป็นความรู้สึกเดียวกับที่ฉันมีให้แก
ไม่จริงอ่ะ ฉันไม่ได้เป็นอะไรทั้งนั้น
งั้นบอกฉันสิ ว่าแกเริ่มเป็นแบบนี้ตั้งแต่ที่แกรู้ว่าหัวหน้าของพี่ชายแกมีแฟนแล้วใช่ไหม
นี่ แกรู้ได้ไงว่าพี่ชาญสอนมีแฟนแล้วอะ
เพราะแกอยู่ห่างฉันได้ ไม่สนใจเรื่องของฉันได้ แต่ฉันทำแบบแกไม่ได้ไง
แล้วแกก็เลยตามฉันนะ
ฉันเห็นอาการของแกตั้งแต่งานเลี้ยงต้อนรับพี่ชายแกแล้ว แต่ตอนนั้นแกอาจจะยังไม่รู้ว่าตัวเองรู้สึกอะไรอยู่ แต่ฉันรู้ เพราะมันเป็นอาการเดียวกับที่ฉันรู้สึกกับแก ตั้งแต่วันแรกที่เราได้เจอกัน
แกพูดอะไรของแกวะฮะ
แกอย่าโกหกว่าตัวเองไม่ได้รู้สึกอะไรกับผู้ชายคนนั้น ตั้งแต่แกคบกับข้าว แกไม่เคยทิ้งข้าวแล้วไปไหนกับใครแม้แต่ฉัน แต่แกกลับตามไปดูแลพ่อของผู้ชายคนนั้น เพราะแกเป็นห่วงเขา อยากดูแลเขา อยู่ใกล้เขา จากที่แกไม่เคยโกหกแม่ แกก็กล้าโกหกแม่เพื่อไปหาผู้ชายคนนั้น
พอ ฉันไม่อยากฟัง
เลิกหนีสิ่งที่แกเป็นสักทีเถอะ
ฉันบอกให้พอไง ฉันไม่ได้เป็นอะไรทั้งนั้นอะ
เป็น แกเป็นอย่างที่แกรู้สึกนั่นแหละเสือ
ปล่อยกู โถ่โว้ย เสือบอกหลายทีแล้วใช่ไหม ถ้าวันหลังพี่จะเข้าห้องเนี่ย ให้เคาะประตูก่อน
เฮ้ยใจเย็นโทษที ใช่ฉันเดินออกไปแล้วเคาะห้องเข้ามาใหม่ก็ได้นะเว้ย ฮะเอาไหม
ไม่ต้องหรอกพี่
นี่ เป็นไรวะเนี่ย มีเรื่องอะไรเปล่าทำไมดูเครียดขนาดนี้เนี่ย
ช่วงนี้ เสือคิดงานไม่ค่อยออกอะ
เสือ ฉันไม่ใช่แม่นะเว้ย มีอะไรก็พูดมา อย่างเช่น เมื่อเย็นนี้นายหายไปไหนมา อย่าโกหกนะเว้ย เพราะว่าฉันกับข้าวเนี่ยโทรเช็คทุกคนเรียบร้อยแล้ว แม้แต่หัวหน้าของฉันก็บอกว่านายไม่ได้ไปหาเขา
คือ
เหลืออยู่คนเดียว ที่ฉันยังไม่ได้โทรหา คือไอ้ลาบ ตกลงนายอยู่กับไอ้ลาบใช่ไหม
คือเสือแค่แวะไปหาเฉยๆอะ
แค่แวะไปหาเฉยๆ ทำไมไม่โทรกลับบอกข้าววะ
เดี๋ยวนะ คำก็ข้าว สองคำก็ข้าวอะพี่หมู
เฮ้ย นี่นายไม่ต้องมาแขวะฉันเลยนะเว้ย ถ้านายไม่ปล่อยให้แฟนนายวิ่งตามหานายจนทั่วแบบนี้ฉันก็คงไม่ต้องพูดคำก็ข้าวสองคำก็ข้าวหรอก ตกลงนายอยู่กับไอ้ลาบ แต่ไม่ติดต่อคนอื่น เพราะว่านายไม่อยากให้ใครรู้ใช่ไหม
แล้วพี่จะอยากรู้ไปทำไมอ่ะ ก็พี่บอกเองไม่ใช่หรอว่าพี่ไม่ใช่คุณแม่ แต่พี่คาดคั้น อยากรู้เรื่องส่วนตัวของเสือ ไม่ต่างจากคุณแม่ด้วยซ้ำ
ฉันจะไม่ถามเลยถ้าเพื่อนนายไม่ใช่เกย์
นี่ ข้าวบอกพี่หมูเรื่องลาบเหรอ
นายก็รู้ว่าเพื่อนนายมีรสนิยมแบบไหนทำไมจะไปยุ่งกับมันอีกวะ
แล้วทำไมเสือยุ่งไม่ได้อะ ไอ้ลาบเป็นเกย์ แล้วไม่ใช่คนเหรอ
ใช่ มันเป็นคน แต่ที่ฉันไม่อยากให้นายไปยุ่งกับมันเนี่ย เพราะมันเป็นคนที่อยากได้นายไปเป็นของมันไง อ๋อ หรือที่นายยังยุ่งกับมันอยู่เนี่ย เพราะว่านายเองก็อยากได้มันเหมือนกัน
พี่หมู แล้วพี่หมูจะให้เสือทำยังไง
ที่ฉันคาดคั้นนายเนี่ยนะ ไม่ใช่เพราะว่าฉันรังเกียจเพศที่สาม ฉันบอกแล้วว่าฉันไม่ใช่แม่ ฉันไม่ได้ตัดสินคนที่ภายนอก แต่ที่ฉันถามนายเนี่ย เพราะฉันไม่อยากให้นายหนีความจริง ไม่อยากให้นายแกล้งทำเป็นผู้ชายเพื่อแม่
คือเสือ
เสือ จะเป็นอะไรก็เป็นสักอย่างเว้ย อย่าเห็นแก่ตัวเอาทุกอย่าง เพราะสุดท้ายแล้วคนที่เจ็บเนี่ยไม่ใช่แค่นายคนเดียว
ไอเราไม่ใช่คน ที่ใช่ ที่สุดก็ต้องไป